สวัสดีครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับการแก้เกมการ์ดนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ ดาวน์โหลด ไฟล์แก้เกมการ์ดร้านเกมเลยครับ กับลิงก์มาใส่นะครับ แล้วกดแก้แล้วกดติดตั้ง แล้วกดดาวน์โหลดนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายมุมล่างเรานี่นะครับเราก็คลิกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะก็ดับเบิลคลิกแก้เกมการ์ดครับ อันดับแรกก็คลิก App Server ครับ เนี่ยครับ yes ครับ กด yes กด next นะครับ แล้วกดโอเคโอเคนี่มันจะเช็คเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ลง App Server ไปแล้วแต่ดูกด next เสร็จแล้วกด agree กด next ครับ next อย่างเดียวเลย มีอะไรให้ใส่ก็ใส่คำนี้เข้าไป local host นี่ครับ local host นะครับ copy เลย เนี่ยคลิกขวา copy เลยครับ copy เสร็จเนี่ยวางเลยครับ next อีกอันนี้มีให้ใส่วางไม่เข้าไป วางไปเลยครับจะได้ไวๆแล้วกด install นะครับ นะครับ แล้วก็ start แล้วก็ finish ครับ แค่นี้ครับ แล้วขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนแรกเสร็จไปแล้ว เรามาดูขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่2บอกว่าให้เราดับเบิลคลิกเกมการ์ดกด run และกด extract นะครับ ดับเบิลคลิกถูกไหมครับ แล้วกด extract เลยครับ เสร็จแล้วครับ แล้วขั้นตอนที่3ไปที่ไหนครับ เขาบอกว่าให้เราไปที่ DC driver etc แล้ว copy ไปเลย copy ไปเลยนะครับ แล้วเราก็ไปที่เลยครับ วางที่นี่เลย ลบก่อน คลิกขวาครับ paste เลย กด enter ครับ มาแล้วครับ แล้วเราก็ มาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาเปิดไฟล์ 6 เขาบอกว่า ไปที่นี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ มาที่นี่เสร็จแล้ว แล้วดับเบิลคลิกไฟล์ host และเลือก notepad ดับเบิลคลิกไฟล์ host แล้วก็เลือก notepad แบบนี้ถูกไหมครับ เขาบอกว่าก๊อปไปไว้บรรทัดบนสุด มีเครื่องหมายชี้ด้วย ชี้ว่าให้ก๊อปไอเนี้ยไปไว้บรรทัดบนสุด ถ้าใครยังไม่ได้ก๊อปมาวางไว้แบบนี้ก็ก๊อปมาวางไว้ซะ นี่ก๊อปมาวางบรรทัดบนสุดแล้ว paste เนี่ยครับ เข้าใจไหมครับ แค่นี้ เสร็จเรียบร้อย เซฟซะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นนั้นว่าเนี่ยเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยหน้าตาบรรทัดเนี่ยแค่นี้ครับ แล้วเราก็มาทดลองกันครับว่าผ่านไม่ผ่าน copy ไอ้เนี่ยครับมาวางไว้ที่นี่ แล้วกดนี่ paste ระวางดูโอเค ถ้าขึ้นหน้าตาอย่างนี้ใช้ได้ครับ ถ้าไม่ขึ้นหน้าตาอย่างนี้ยังใช้ไม่ได้นะ ต้องขึ้นอย่างนี้นะครับไอ้หน้าตาแบบนี้โอเคไหมครับ ขอบคุณมากครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าทำไม่ได้จริงๆ โหลดโปรแกรม TeamView แล้วก็ส่งให้ GM หน้าเพจ Facebook อะครับ inbox ไปเลยครับ เดี๋ยวมีทีมงานเข้ามาจัดการให้ครับ ขอบคุณครับ